ค่ะ สวัสดีค่ะ ปามีค่ะ วิชญานาถนาราชมิตรแกนนครปฐมค่ะกาอยากจะออกตัวก่อนเลยว่าเป็นอย่างเฮาคือเว่าอีสานเพราะปามีเอ่อเกิดอยู่ที่อุดรธานีแล้วเฮาก็ซึมซับความเป็นอีสานมาหลายเฮาก็เลยมีบุญวาสนาได้มาเป็นลูกหลานของเอ่อชาวจังหวัดนครปฐมนะคะก็เลยได้มาเป็นมิสแกรนด์นครปฐมค่ะ
ชุดชุดคอนเซ็ปต์วันนี้เป็นไง
มื้อนี้คอนเซปต์ของเขาเป็นอลังการงานวัดยอดพระปฐมเจดีย์บอกเลยว่าผู้ใดที่เห็นชุดนี้ก็คือฮู้เลยว่า เป็นชุดของจังหวัดนครปฐมเพราะว่าเจดีย์เพิ่นใหญ่แฮงแล้วก็เขาแสดงให้เห็นถึงความอลังการของงานวัดเด้อค่ะ อยากให้ทุกคนแบบ create ความสนุกสนานบ่ว่าจะไทยก็มีแล้วพระก็มีแล้วมอไซค์ของกินมีเบิดแล้วแต่ว่าเขาอยากขายความเป็นแบบสนุกสนานงานวัด แม่นว่าทุกที่มีงานวัดแต่ว่าของพระนะของพระปฐมเจดีย์ก็ที่นครปฐมอาจจะโดดโด่งดังเพราะว่ายอดพระปฐมเจดีย์เพิ่นใหญ่แฮงค่ะก็เลยมื้อนี้เขาก็เลยอยากเสนอความเป็นนครปฐมอยากแสดงให้ว่า อ่าความอลังการเป็นจังไดแล้วเฮาก็ ออกมาเป็นแบบว่าเออน่ารักน่ารัก เพราะว่า
เมื่อกี้มีอุปกรณ์หลายเลย
มื้อนี้มีอุปกรณ์หลายค่ะว่าว่าจะเป็นลูกอ่าลูกดอกปาโป่งมามานี่ก็หมุนได้เด้อค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้นี่เกิดเหตุอุบิเหตุนิดนึงก็เลยแล่นลงไปเร็วโพด <laughs> มันก็เลยบ่หมุน <laughs> เป็นจังไดค่ะมื้อนี้
ดี
<laughs> ดี
น่ารักสุด
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ชุดชุดมีเวลาเตรียมตัวน้อยเหมือนจังหวัดอื่นไหม
อะไรนะคะ
เตรียมตัวนานไหม
ชุดมีเวลาเตรียมตัวนานไหม
อ่าชุดนี้คือทางทีมของเราก็คือมีเวลาเตรียมตัวเท่า ๆกันบอกเลยว่าเรามีทางการเตรียมตัวเท่า ๆกัน เพราะว่าในทางของชุดเราเขาก็ทำเต็มที่มากๆ เพราะว่าการซ้อมของเราก็ได้มาเจอกันเหมือนกับเพื่อนๆเลย ได้มาลองชุดในวันเดียวกันเลย แต่ว่าทีมของเราก็อาจจะทำแบบว่า รอบคอบอ่า เพิ่นยืนอยู่ <laughs> แมนค่ะเพิ่นกะอยากจะขอขอบคุณแม่แดงจินดานำด้วยค่ะ ที่ออกแบบชุดนี้ออกมาบอกเลยว่าน่าฮักแล้วก็เป็นตัวของเจ้าของแล้วก็เชื่อว่าคนที่มาเมืองมือนี้ก็สิคิดว่าชุดนี้มีความตาฮัก ก็สิมีคนเอะใจอยู่อุ้ยชุดนี้น่าฮักอะแค่นี้เฮาก็ดีใจแล้วที่คนได้พูดถึงนครปฐมนะคะ
แต่ว่าเว้าเว้าลาวม่วนขนาดนี้ ร้องหมอลำได้เลยไหม
เฮ้ยบอกลองได้ล่ะค่ะแม่เพราะว่าหนูลืมส่งไลน์กลุ่มมาเดี๋ยวในร้านใน ติ๊กต็อก แต่ว่าหนูพลาดว่าได้ส่งหมอลำเลยสิ่งสตาร์ซื้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จัดให้สักหนึ่งบทเพลง <coughs> นี่มีการไอพร้อม
จัดไป
สั่งได้สั่งแล้วบ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อายมาหลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักปานนี้ สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี ก็ย้อนฮักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ เออ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอคะแนนหน่อยเร็ว
คะแนนโหวตแล้วก็โซเชียลมีเดียด้วย
ค่ะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมโหวตให้ปาล์มมี่ได้มิสแกรนด์นครปฐมเรามาด้วยความสนุกสนานเราไม่ได้มาเอ่ออยากจะให้ทุกคนเครียดเรามาเพื่อมอบความสุขให้กับทุกคนจริงๆ ฝากปาล์มมี่มิสแกรนด์นครปฐม เอ็ม จี ที สิบเก้า นะคะอ่า เฟซบุ๊กของปาล์มมี่ก็จะเป็นวิชญานาถนาราตามชื่อเลย แล้วก็อ่าส่วน TikTok ก็จะเป็นปาล์มมี่ตัวจริงอ่าเราจะมีตัวจริงด้วยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ famous นิดนึง แล้วก็อ่าช่องทาง Instagram นะคะก็เป็น P L A M M Y W C Y N ค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกสาวอีสานคนนี้นำเด้อค่ะกติให้เต็มที่เพราะว่าเฮาอยู่ใสเฮากับเป็นคนไทยนำกันเนาะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ปามีนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครับ ครับ